มาดูกรณีของ MEDEZE นะครับ
ครับ
ก็ล่าสุดทางนายแพทย์วีรพลเขมะรังสรรค์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท MEDEZE กรุ๊ปจำกัดมหาชนนะฮะก็เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยบริษัทได้มีการเปิดให้เยี่ยมชมอาคารศูนย์การแพทย์บางรักนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นมีการออกแบบ และอยู่ระหว่างการเตรียมลงทุนในโครงการ Advanced Therapy Medical Product Sandbox นะฮะหรือว่า ATMPs Sandbox เพื่อที่จะพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ขั้นสูงสำหรับการรักษาเชิงลึกแบบเฉพาะบุคคล ก็ภายหลังจากบริษัทนั้นถือเป็นเอกชนเพียงรายเดียวนะครับที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมในโครงการดังกล่าวในฐานะผู้ให้บริการตรวจวิเคราะห์ คัดแยกเพาะเลี้ยงและรับฝากเซลล์ต้นกำเนิดหรือว่าสเต็มเซลล์รวมถึงการตรวจศักยภาพเซลล์ภูมิคุ้มกันหรือว่า เอ็น เค Cells และการจัดเก็บเซลล์รากผม รวมถึงระบบจัดเก็บเซลล์ด้วยหุ่นยนต์เพื่อที่จะยกระดับนะฮะไปสู่การเป็นผู้นำในธุรกิจไบโอเทคและธนาคารเซลล์ต้นกำเนิดชั้นนำ โดยกำหนดให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในสองเดือนนับจากนี้
นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าตอนนี้นะครับบริษัทอยู่ระหว่างการรอการพิจารณาการดำเนินการทุกขั้นตอนจากกรมควบคุมโรคนะครับและก็ต้องผ่านสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.นะครับโดยจะมีการแถลงข่าวและก็มีการ บันทึกข้อตกลงนะครับหรือว่า เอ็ม โอ เอ นะครับซึ่งเป็นเอกสารที่มีผลทางกฎหมายและใช้เป็นสัญญาผูกมัดระหว่างสองฝ่ายนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็ช่วงเริ่มแรกเนี่ยนะครับ MEDEZE เองก็จะเริ่มทำการวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับ โรคสองกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมนะครับด้วยการใช้เทคโนโลยีเซลล์บำบัดโดยการใช้เซลล์ต้นกำเนิดนะครับจากไขมันของตัวเองเพื่อฟื้นฟูเนื้อเยื่อและก็ลดความเสื่อมของหมอนรองกระดูกและก็ลดอาการปวดเรื้อรังโดยไม่ต้องผ่าตัดด้วยกันนะครับ แล้วก็สำหรับโรคหมอนรองกระดูก หมอนรองกระดูกเสื่อมนี่ครับหากหากวิจัยและพัฒนาได้สำเร็จนะครับก็จะช่วยในแง่ของการลด การนำเข้าข้อเข่าไทเทเนียมนะครับที่มีมูลค่ามากกว่าหมื่นล้านบาทนะครับเนื่องจากว่าประเทศไทยไม่สามารถผลิตได้เองและที่สำคัญก็จะช่วยให้ผู้ป่วยได้ให้มีอาการดีขึ้นจำนวนมากนะครับเพราะปกติแล้วค่ารักษาโรคดังกล่าวเนี่ยเกือบแสนบาทต่อรายนะครับเนื่องจากว่าเป็นโรคที่มีผู้ป่วยสูงสุดในปัจจุบันด้วยนะครับ
ขณะที่ในส่วนของกลุ่มโรคผิวหนังและการชะลอวัย
ครับ
ด้วยการนำเซลล์ต้นกำเนิดจากไขมันนะฮะมาใช้ในการฟื้นฟูเซลล์ผิว ลดริ้วรอยแล้วก็ฟื้นฟูผิวหนังเชิงลึกเนี่ย ซึ่งหากวิจัยและพัฒนาได้สำเร็จก็จะสามารถดึงดูด ผู้สูงวัยหรือว่าผู้ที่อยากจะชะลอวัย ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติ โดยเฉพาะในกลุ่มนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ให้เข้ามารักษาตามสถานสถานพยาบาลนะฮะทางการแพทย์ ในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น ทางฝั่งของรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะฮะนายแพทย์อเนก มุ่งอ้อมกลาง ก็บอกว่ากรมเนี่ยต้องการที่จะให้ศูนย์การแพทย์บางรักซึ่งตั้งอยู่ใจกลางของกรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์กลางทางการแพทย์สมัยใหม่ ของประเทศไทยหรือจุดประสานงานหลักทุกขั้นตอน และเป็นต้นแบบให้กับผู้ประกอบการรายอื่นๆด้วย ก็คาดว่าจะใช้เวลานะฮะอีกประมาณสามเดือนในการร่วมทำงานกับ MEDEZE เพื่อให้เกิดแนวทางนะฮะแล้วก็แผนการดำเนินงานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่ง step
ครับ
อีกหนึ่งขั้นตอนนะฮะสำหรับ MEDEZE ที่จะนำเรื่องของ Biotech โดยเฉพาะในส่วนของสเต็มเซลล์เนี่ย ขึ้นมาเป็น หนึ่งใน วิธีการรักษาและป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็จะเริ่มจากโรคยอดฮิตของคนไทยเนี่ยคือหมอนรองกระดูกเสื่อม
อ่า
นะฮะตลอดจนพวกผิวหนัง
ครับ
เหี่ยวย่น
อ่าใช่
เหี่ยวย่นนี่ก็จริงๆจะว่าไปมันก็เป็นไปเรื่องของเป็นไปตามเรื่องราวของกาลเวลา
ครับ อือฮึ <chuckles> อ่าตามวัย <chuckles> ตามวัยนะครับ
อ่าแต่ก็ด้วยเทคโนโลยีนะฮะทางการแพทย์ที่ทางเมดิสเองมีความเชี่ยวชาญอยู่เนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็สามารถที่จะนำเอาเซลล์ต้นกำเนิดหรือว่าตัวสเต็มเซลล์
ครับ
นะฮะเข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อที่จะชะลอการเหี่ยวย่นตรงนี้
อืม
ลงได้
ครับอือฮึ
นะฮะ ก็ต้องถือว่าเป็นพัฒนาการสำคัญที่ ในส่วนของการนำเอาสเต็มเซลล์มาใช้ทางการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคหรือว่าป้องกันโรคเนี่ยมันก็เริ่มที่จะ
ครับ
เรียกว่าเป็นปกติทั่วไปคือ เริ่มที่จะได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นและก็เป็นที่ยอมรับ
ครับ
นะฮะในวงกว้าง ซึ่งอย่างล่าสุดที่ทาง MEDEZE เองมีการไปลงนาม เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงสาธารณสุขนะฮะตรงนี้ก็เป็นการตอกย้ำนะว่าการใช้สเต็มเซลล์ในทางการแพทย์นั้นนะฮะก็ จะถือเป็นการแพทย์ทั่วไป
อ่า
นะไม่ใช่แค่การแพทย์เฉพาะทาง
อ่าอ่าใช่
อีกต่อไป
อ่านะอันนี้ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการในเชิงของนวัตกรรมและที่สำคัญคือในเชิงของผู้ป่วยเองนะก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่นะเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการลดค่ารักษาพยาบาลนะครับอย่างที่ คุณหมอบอกว่ามูลค่าในช่วงที่ผ่านมาเราต้องมีข้อเข่าเทียมเอ่อข้อเข่าเข้าข้อเข่าไทเทเนียมนะฮะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการนำเข้าเป็นหมื่นล้านต่อปีเลยนะเพราะฉะนั้นก็แน่นอนตรงนี้ก็จะช่วยในแง่ของการลดการนำเข้าแล้วก็สร้างโอกาสให้กับผู้ที่รักษาเนี่ยอย่างน้อยต้นทุนในการรักษาก็จะลดลงไปด้วยเหมือนกันนะครับ
อ่ะอย่างที่เคยพูดถึงไปก่อนหน้านี้นะฮะ MEDEZE ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่ น่าจับตามองนะฮะแล้วก็เป็น ตัวแทนของกลุ่มธุรกิจใหม่
อืม
ที่จะมาช่วยประเทศไทยนะฮะหรือว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยปลดล็อกจากกับดัก
อืม
ธุรกิจโบราณ
อ่าใช่นะครับ
นะ อ่ะโอเคจับตาดูนะฮะ
อ่า ครับ